ต้นชะพลูนั้นเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กเป็นเถาเลื้อยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มมีลำต้นสูงประมาณ 30-80 เซนติเมตร โดยลำต้นนั้นจะทอดไปตามพื้นดินสีเขียวมีไหลงอกเป็นต้นใหม่ และมีรากงอกออกมาตามข้อของลำต้นช่วยในการยึดเกาะ ซึ่งมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวส่วนใบนั้นเป็นใบเดี่ยวบางออกแบบเรียงสลับเป็นรูปหัวใจคล้ายใบพลูแต่ขนาดเล็กกว่าปลายแหลมโคนเว้าและมีดอกออกเป็นช่อช่อเล็กๆสีขาวที่ซอกใบเป็นลักษณะทรงกระบอกสามารถปลูก ได้ง่ายโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เปียกชื้นจะขึ้นได้ดีมากประโยชน์และสรรพคุณของชะพลูต้น ดอก ใบช่วยขับเสมหะได้ดีรากช่วยในการบำรุงธาตุในร่างกายแก้ธาตุพิการแก้โรคบิดและแก้ท้องอืดท้องเฟ้อช่วยขับลมรวมทั้งขับเสมหะด้วยทั้งต้น ใบช่วยขับเสมหะได้ดีรากช่วยในการบำรุงธาตุในร่างกายแก้ธาตุพิการแก้โรคบิดและแก้ท้องอืดท้องเฟ้อช่วยขับลมรวมทั้งขับเสมหะด้วยทั้งต้น ช่วยในการรักษาโรคเบาหวานและแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อรวมทั้งช่วยขับเสมหะได้ดี